สวัสดีครับผมพบกับช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม คืนนี้ฝนตกหนักมาก ไปดูบักหลา บักหลาจะอยู่ยังไงนะครับผมคืนนี้ ฝนตกสาดเปียกหมดเลยตอนนี้โอ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ยหาพ่อลูกหาพ่อลูก ถ้าเอหาพ่อลูกเป็นไงบ้างลูก โอ้ยตัวมีแต่โคลนเลยลูกเอ้ย โอ้ยบักหลาเปียกหมดเลย มีแต่โคลนเลยบักหลา โอ้โหเปียกแฉะหมดเลยตอนนี้ บักหลาเป็นยังไงเลย อุ้ยนอนได้ไหมลูก นอนได้ไหมลูกโอ้โหโคลน เนื้อตัวมีแต่โคลนเลยเนื้อตัว ไหนดูอ้อมๆหน่อยลูก ที่นอนเจ้าเป็นยังไงบ้าง ฝนตกหนักเกินวันนี้ ทั้งตกทั้งลมฝนทั้งสาดเอาเอาเอานอนคลุกแล้วเอา เอาเอาฝนไม่ใช่อุปสรรคของโอบนะครับผมตอนนี้ นี่ ฝนไม่ใช่อุปสรรคนะครับผม นอนเลยโอบ โอ้ย มวนมาละ โอบสนุกไหมลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสนุกไหมลูกสนุกไหมลูกเฮ้ยนอนกิ้งเลยเอาเอาเอานอนกิ้งเลยเอา วายแดงทั้งตัวเลยชุบแป้งทอดแล้วอบเอ้ย โอ้ยชุบแป้งทอดแล้วครับ ชุบแป้งทอดแล้วครับอบอบครับ โอ้ลุยยาแม่แล้วเตย โอ้โหเตยเป็นไงลูกเตย เตยครับ เป็นไงครับเตยครับ เตยก็กินทั้งหญ้าหญ้าเปียกกินหญ้าเปียกแล้วเตย หญ้าเปียกก็กินโอ้ยฟ้าก็แลบตัวนี้ เอาบักหลาของเรานอนกิ้งเลยเตย เอาดากไผ่นี่ ดากอบตัวนี้โอ้ยอบ ดากไผ่นี่โอ้ยดากอบตัวนี้ โอ้ยดากเลอะมาแล้วอบเอ้ย เปื้อนมาแล้วอบเอ้ยเปื้อนมาแล้วดากนะ อุ้ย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  วาย วายเป็นไงบ้างลูก อย่าเล่นหลายเด้อลูกเด้อ อย่าเล่นหลายเด้อมันสิหนาวเด้ออบเด้อ มันจะหนาวนะครับอบอบมันจะหนาวนะครับ อย่าเล่นเยอะนะอบลูก <laughs> สินอนในบ่มันนี่ ฮะอบ เล่นคักๆนี่สินอนในบ่อบ อุ้ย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 ทหารพราน <laughs> ทหารพรานจะมุดคอกไปจะมุดคอกไปไหนอบ <laughs> เอาโอ้โหหนีหาแม่แล้วตอนนี้ โอ้ยหาแม่ครับหาแม่ครับ ฝนเปียกครับมามีฝนเปียก ฝนเปียกอบขอเล่นน้ำฝนนะครับ ขอเล่นน้ำฝนก่อนนะครับมีมี นู่นไปแล้วไปแล้ว ขออนุญาตมามีเขาไปเล่นน้ำฝนแล้วตอนนี้ <laughs> น้ำฝนน้ำขังนะครับผม นู่นหงายท้องปลางางอยู่นู่นแล้วอบ อุ้ยหงายท้องปลางางแล้ว <laughs> เอาไหมอบสนุกไหมลูกนี่ นอนแช่น้ำไปเลยโอบโอบ โอบจะแช่น้ำหลายเด้อโอบเด้อมันสีหนาวบักหลา โอบตื่นแล้วโอบ มันจะหนาวลูกมันจะหนาวลูก มาเร็วโอ้ย โอ้ยหงายท้องแล้วโอบหงายท้องแล้ว เฮ้ยเฮ้ยหงายท้องแล้วโอบหงายท้องแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสนุกเขาละเฮ้ยสนุกเขาเลยแหละ นี่คลานเลยเอามุดโอบมุดเอามุดโอบมุดเอามุดโอบมุด ไป โอ้ยเตยห่วงลูกมากเลยกอดลูกไว้กอดลูกไว้กอดลูกไว้ เป็นไรบักละเป็นไรบักละ โอ้ยนอนกิ้งเลย ตอนนี้ไม่มีไม่มีตรงแห้งเลยครับผมมีแต่ตรงแฉะเลยโอบ โอบมีแต่มองแสะเลยบักหลานอนบางไหนดี โอ้ยมามีก็นอนด้วยเอามามีก็เล่นด้วยเอามามีก็เล่นด้วยตอนนี้เอา เอาสองแม่ลูกเล่นอะไรกันตอนนี้ <laughs> สองแม่ลูกเล่นโคลนแล้วตอนนี้เอาทั้งแม่ทั้งลูกเลยเอาเอาทั้งแม่ทั้งลูกเลยตอนนี้ <laughs> โอ้ย ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ฝนเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> เอ้ยที่นอนเปียกสังเกตได้นี่ทั้งแม่ทั้งลูกโอ้ยระวังบาทาแม่ลูก <laughs> โอ้ โอ้โหเกือบจะโดนฝ่าพระบาทแม่เสียแล้ว โอ้ไปโอ้ <laughs> วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือ โดนฝ่าพระบาทแม่ใบเตยเด้อโอบเด้อ <laughs> ฝ่าใหญ่น้ำไหนโอบ ฝ่าใหญ่ด้วยนะโอบนะ <laughs> เอ้ยนี่นี่จะหนุกกราบจะหนุกกราบมามีครับมาเล่นด้วยกันครับมามี <laughs> อ่ามาเล่นกับโอบครับ โอ้ยกำลังจะหนุกเลยกำลังจะหนุกเลยกำลังจะหนุกเลยโอ้ยตูดดองตูดดอง <laughs> อ่ามุดเหมือนหมูเลยโอบโอบ เหมือนหมูเลยนะโอบ <laughs> โอบเหมือนหมูป่าเลยตอนนี้เฮ้ยเหมือนเหมือนหมูป่าเลยนะโอบ สนุกครับมามีครับมาเล่นกับโอบครับมามีครับ เล่นกับโอบหน่อยครับ <laughs> กำลังจะหนุกเลยเอาเอาเอาอ่างานนี้ไม่เลิกลาง่ายๆแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยงานนี้บักลามาเลิกลาง่ายๆแน่นอนเลย <coughs> แนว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  <laughs> เอ้ยเอ้ยสนุกเขาแหละสนุกเขาแหละนี่ นี่สนุกเขาแหละ อ่าที่นอนเปียกไม่เปียกไม่รู้สนุกเขาแหละนะโอบเนาะเออโอบเนาะโอบเด็กทารก โอบหนึ่งเดือน กับอีกยี่กับอีกห้าวัน โอบหนึ่งเดือนกับห้าวัน โอ้โหเปียกฝน <laughs> นี่ นี่ฝนไม่ใช่อุปสรรคของโอบแล้วตอนนี้ <laughs> อ่าเป็นความเพลิดเพลินของโอบมากกว่าแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้มันพะยะค่ะมันพะยะค่ะของโอบ <laughs> เอาทั้งแม่ทั้งลูกแล้วตอนนี้เล่นด้วยกันแล้วตอนนี้ <laughs> เอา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 ใจตูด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  <laughs> เอาเตยใจตูดลูกใจตูดใจตูด <laughs> เอาเอาเตยจะหงายท้องปลางางแล้วนี่สิหงายท้องปลางางแล้วเอาหงายท้องปลางางแล้วเตย <laughs> ใจตูดใจตูดไอ้ใจตูด <laughs> โอ้โหแม่ลูกคู่นี้เพลินกับน้ำฝนมาก <laughs> ไหนโอบอยู่ไหนโอบอยู่นี่เหรอโอบวายโอบโอบจะกินทรายไม่ได้เลยลูก โอบจะกินทรายไม่ได้นะบักหล่า <laughs> กินทรายไม่ได้เด้อโอบเด้อโอบ <laughs> เล่นอย่างเดียวพอลูกแล้วเล่นอย่างเล่นอย่างเดียวพอแล้วลูก โอบจะกินทรายไม่ได้นะลูก <laughs> โอ้ยมันแสบตรงไหนบักหล่า ฮะล่ะมันแสบตรงไหนฮะโอบมันแสบตรงไหนลูก กินนมดีกว่าแล้วไปกินนมดีกว่าแล้ว <laughs> ไม่ยอมด้วยโอ้ยไม่เอาพ่อทรายตรงนี้อร่อยมากเลยพ่อทรายตรงนี้อร่อยมากเลยโอบขอกินหน่อยครับโอ้ยขอกินหน่อยครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยสองแม่ลูกคู่นี้ไม่ยอมกันจริงๆ <laughs> ไม่ยอมกันจริงๆนี่ <laughs> เฮ้ยอุ้ยนั่งทำไรโอบ โอ้ยขอนั่งหน่อยขอนั่งหน่อย <laughs> อ่าขอนั่งหน่อยอูนั่งเรียบร้อยมากดูนั่งเรียบร้อยมาก <laughs> ทากบก็มาอุ้ยดันอุ้ยดันอุ้ยดัน <laughs> ดันไปไหนลูกเนี่ยจะไต่ไปไหนลูกจะไต่ไปไหนลูก ฮะโอบ จะไต่ไปไหนบักละ <laughs> โอ้ยเตยอ่าเตยก็เล่นพอเตย <laughs> โอ้โหสองแม่ลูกคู่นี้ไม่ยอมกันจริงๆนะครับ <laughs> เอ้ย บ่ยอมกันอีหลีตัวนี้ บ่ยอมกันอีหลีตัวนี้ อืมโอ้ ตาเอ๋ ตาเอ๋ ตาเอ๋ครับเอาจะคานไปไหนลูกเอาหนึ่งสองสามกระดึบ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  <laughs> โอ้ยเหมือนหมูเลยเหมือนหมูเลยนะอบกระดึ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 บ <laughs> โอ้ยปานหมูเลยบักละปานหมูเลยบักละเฮ้ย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 นอนกลิ้งแล้วเอาเอาปาดปาด โอ้โหสปาโคลนเต็มที่เลยโอบตอนนี้ <laughs> เอจะอาบน้ำไหมพรุ่งนี้ฮะโอบจะอาบน้ำไหมพรุ่งนี้ครับ โอบครับพรุ่งนี้อาบน้ำไหมครับโอบครับ <laughs> เลอะขนาดนี้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเลอะขนาดนี้แล้ว <laughs> ชุบแป้งทอดเลยนะโอบ ชุบแป้งทอดเลยนะโอบอุ้ยโอ้โหไม่ยอมจริงๆไม่ยอมจริงๆโอบไม่ยอมจริงๆ <laughs> อืม มวนคักเลยบ่โอบมวนคักเลยบ่ อือหือ มวนคักเลยโอบมวนคักเลย <laughs> ให้นอนเก่งเลยโอบเปียกไปทั้งตัวแล้วตอนนี้เปียกไปทั้งตัวแล้ว อย่าเล่นหลายนะโอบมันสีหนาวเด้ อ่าดึกมามันจะหนาวเลยลูก ดึกมามันจะหนาวเลยลูก เอาโอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกไม่ยอมกันจริงๆ เอา <laughs> เอาเอาโอบเอา อือหือ <laughs> ตูดโด่งเลยโอบเอ้ยโอบ <laughs> โอ้ยโอ้ยตูดโด่งเลยบักหลาเอ้ยตูดโด่งเลยบักหลาเอาเอาม้วนคักบัดนี้ม้วนคักเอากิ้งไปกิ้งมา ด็อกแดกด็อกแดกอ่ะหงายท้องปลางางแล้วบัดนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาลุกไหวบ่บัดนี้เอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาเอาลุกไหวแล้วโอ้เก่งจังเลยโอบเก่งจังเลยลูกอ้าวเล่นต่ออ้าวเล่นต่อนึกว่าพอแล้วอ้าวเล่นต่อ เล่นต่อนี่ เป็นไงล่ะ นี่มาอีกสิฝนมาอีกดิ <laughs> มาอีกดิบักหล่า เออบักหล่าจะเกียกตมให้ดูเออมาอีกแม่มาอีกแม่ฝน <laughs> เอ้ยถึกใจคัก โอ้ยถึกใจเด็กทารกมากเลย <laughs> ถูกใจเด็กทารกโอบมากเลย นี่ นี่ <laughs> นี่นอนกลิ้งไปเลยสิครับ นอนกลิ้งไปเลยสิครับ <laughs> นาน นานเป็นจังไดนอนกลิ้งไปเลย <laughs> ตอนแรกเตยก็ห้ามไปมาไปมา ทั้งลูกทั้งแม่เล่นด้วยกันไปเลยสิครับ <laughs> อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวน้องใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม